ครับวันนี้นะครับเรามาที่นะครับ แปลงทดลองปลูกฝรั่งนะครับ อายุแปดเดือนนะครับ อ่านะครับใช้ระบบ ไอ เอ ที นะครับเราก็จะใช้ปุ๋ย หยวนนะครับ ยูโรมาร์กนะครับในการรองพื้นนะครับ ก็นะครับแล้วก็ใช้เม็ดฟูลิงกิตนะครับ แล้วก็นะครับเยนนะครับผสมไปในกระติกแกลลอนนะครับห้าลิตรนะครับทำเป็นระบบน้ำหยดนะครับดูฝรั่งนะครับอายุ นะครับแปดเดือนนะครับของที่นี่นะครับแต่ละต้นนะครับ ลูกก็จะดกมากนะครับผมเก็บทิ้งไปสองรอบแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเกิดจากความสมบูรณ์นะครับของดินนะครับวิธีการทำกระติกน้ำหยดของเรานะครับเราก็จะใช้นะครับกระติกแกลลอนฟอกไตนะครับ แล้วก็นะครับซื้อหัวจุกนะครับน้ำหยดนะครับ ราคาตัวละเก้าบาทนะครับในอินเทอร์เน็ตนะครับ มาจ่อเสียบนะครับแล้วก็ตั้งไว้นะครับ ใต้โคนของเขานะครับ ให้เขามีความชุ่มชื้นนะครับตลอดเวลานะครับเอาฟางรองนะครับ เขาก็จะมีน้ำหยดตลอดเวลานะครับแล้วก็ทำให้เขานะครับอ่า เรียกว่านะครับ อ่ามีน้ำนะครับเปียกทั้งทั้งที่รอบบริเวณจะเป็นดินแห้งนะครับเห็นไหมครับนี่นะครับ แต่นะครับใต้โคนนี่ก็จะชุ่มตลอดเวลานะครับทำให้เขาออกลูกออกผลผลิตได้ดีนะครับแล้วก็ประกอบไปด้วยนะครับปุ๋ยนะครับ ตัวนี้นะครับผมนะครับใช้ตัวนะครับ อ่า หยวนยูโรมาร์กนะครับ หว่านรอบพื้นเขาอย่างเดียวนะครับยังไม่ได้ใช้อะไรเลยแต่ว่าดินตรงนี้นะอาจจะมันน่าจะมีแคลเซียม แล้วก็โบรอนนะครับสูงนะครับ แล้วก็มีนะครับในเรื่องของ ฟอสฟอรัสด้วยนะครับทำให้นะครับผลผลิตเขาออกดีนะครับ นี่คือฝรั่งแปดเดือนนะครับ ก็นะครับแต่ละต้นก็จะมีผลผลิตออกมานะครับค่อนข้างจะ สมบูรณ์นะครับ เราก็เก็บทิ้งไปสองรอบแล้วเพราะว่าเราไม่อยากจะเก็บไว้เยอะนะครับ นี่นะครับแต่ละต้นนะครับ ลูกเล็กเยอะมากนะครับกำลังออกนะครับ นี่นะครับ นี่คือการใช้ผลิตภัณฑ์ของ ไอ เอ ที นะครับในฝรั่งนะครับ อันนี้เป็นฝรั่งนะครับ ฝรั่งกิมจูนะครับ อายุนะครับตัวนี้ต้นนี้น่าจะไม่ถึงแปดเดือนต้นนี้น่าจะหกเดือนครับแต่ต้นนั้นจะแปดเดือนแล้วนะครับเพราะว่าปลูกก่อนนะครับ นี่นะครับต้นเล็กๆก็มีลูกนะครับ แต่เราก็จะพยายามจะเด็ดลูกเขาทิ้งนะครับไม่อยากให้เขาออกลูกมากนะครับเห็นไหมครับ ออกลูกนะครับออกผลผลิตออกดอกเต็มไปหมดเลยนะครับ มีแต่ลูกนะครับเต็มไปหมดนะครับเราก็จะต้องเด็ดทิ้งนะครับ เพราะเขามีเยอะมากนะครับก็จะทำให้ต้นเขาไม่โตนะครับ ก็นะครับนี่คือการใช้ปุ๋ยนะครับหยวนยูโรมาร์กนะครับแค่นั้นนะครับ สามอย่างนะครับผมใช้นะครับ อ่าหยวนนะครับ ครึ่งกระป๋องกาแฟนะครับยูโรครึ่งกระป๋องกาแฟแล้วก็มาร์กนะครับประมาณหนึ่งช้อนแกงเขาเขาแล้วก็หว่านรอบบริเวณเขานะครับ แล้วก็ใส่ถังน้ำหยดนะครับ ด้วยเยนนะครับกับนะครับ อ่า เม็ดฟู่นะครับหยดไว้ตลอดเวลานะครับเขาก็จะมี ผลผลิตที่ออกมานะครับค่อนข้างจะดีนะครับแต่ว่าต้นเขายังเล็กอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับก็ถ้าเราดูแลผลผลิตก็ได้กินนะครับอันนี้เป็นสวนของผมเองนะครับ